สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มใจอยากออกปากบอกสู้ๆ สมาชิกกลุ่มมีดังนี้ค่ะ
ดิฉันเด็กหญิงฐิตาพร ยามพูนเลขที่สิบเอ็ดค่ะ
ดิฉันเด็กหญิงทักษอร ภาคเพียรเลขที่สิบห้าค่ะ
ดิฉันเด็กหญิงรันทิพักษ์จากสารเลขที่ สิบเจ็ด ค่ะ
ดิฉันเด็กหญิงนันทิชาสิทธิน้อยเลขที่ สิบแปด ค่ะ
ดิฉันเด็กหญิงปนัดดาประภาสายเลขที่สิบเก้าค่ะ ดิฉันเด็กหญิงพนิษฐ์พิชาตอุดมเลขที่ยี่สิบสามค่ะ ดิฉันเด็กหญิงภคพรเพชรศรีสมเลขที่ยี่สิบแปดค่ะ
ทุกคนอาจจะเคยเห็นเครื่องเสียงและเวทีในงานต่างๆนะคะ วันนี้พวกเราจะพาทุกคนไปดูเบื้องหลังการทำงานเกี่ยวกับด้านนี้กันค่ะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเราไปรับชมและรับฟังกันได้เลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรคะ
นายวีรชัยประภาสายครับ
อายุกี่ปีคะ
ปีนี้เข้า ห้าสิบเอ็ด ปีแล้วครับ
ประกอบอาชีพอะไรคะ
เกี่ยวกับธุรกิจส่วนตัวจ้า
ธุรกิจส่วนตัวประเภทอะไรคะ
เกี่ยวกับเวทีเครื่องเสียงแล้วก็รถแห่
ทำมากี่ปีแล้วคะ
ปีนี้ก็น่าจะ สามสิบ ปีแล้วล่ะ
ทำไมถึงเลือกประกอบอาชีพนี้คะ
อ่า เพราะว่าชอบเครื่องเสียงและดนตรี แล้วก็ตรงกับสายที่เราเรียนมาด้วยครับ
ความท้าทายในการทำงานมีอะไรบ้างคะ
ความท้าทายก็สภาพแวดล้อมแล้วก็พื้นที่จัดงาน
อืม
ยากง่ายต่างกัน
อ่าโอเคค่ะ ทุนแรกเริ่มประมาณเท่าไหร่คะ
แรกเริ่มก็ห้าหมื่น เริ่มต้นห้าหมื่น
อืม
ไปจนตอนนี้น่าจะสี่ห้าแสนแล้ว
อืมโอเคค่ะ รายได้แต่ละเดือนประมาณเท่าไหร่คะ
อืม โดยเฉลี่ยก็สองหมื่นถึงสามหมื่นแล้วแต่เดือนด้วยครับ
อืมเอ่อมีช่องทางการติดต่อไหมคะติดต่องาน
ก็ทางเฟซบุ๊กแล้วก็เพจ แล้วก็เบอร์โทร ศูนย์แปดเก้า แปดสี่หก หนึ่งเก้าเก้าสาม โทรมาได้เลยครับ
วิธีดึงดูดลูกค้า คุยงานกับลูกค้าดีดี พัฒนาฟังก์ชันเครื่องเสียงไปเรื่อยเรื่อย เวทีขนาดเล็ก ราคาประมาณ เจ็ดพัน บาท ใช้คนงาน สาม คน ค่าแรงคนละ ห้าร้อย บาท เวทีขนาดกลาง ราคาประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ใช้คนงาน หก คน ค่าแรงคนละ ห้าร้อย บาท และเวทีขนาดใหญ่ ราคา สามหมื่นห้าพัน บาท ใช้แรงงาน แปด คน ค่าแรงคนละ ห้าร้อย บาทค่ะ
Motherfucker down.